สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ พ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้มาสายๆ เนาะจ้ะ ของประเทศฟินแลนด์ เจี๊ยบก็ตื่นตั้งแต่ 7 โมงเช้าเนาะจ้ะ พาลูกไปหาหมอมื้อนี้ เพิ่นฉีดวัคซีนเนาะจ้ะ แล้วก็พาน้องหมาไปเลย เพราะว่าแฟนเพิ่นมีประชุมมื้อนี้ 5 โมงแลง ฉีดวัคซีนก็ 8 โมงครึ่ง ลูกเจี๊ยบฉีดวัคซีนน่ะสองวัคซีน แล้วก็อีกหนึ่งสำหรับยากินเนาะจ้ะ ยากินนี่หมายถึงว่าไว้สำหรับถ้าเด็กน้อยขี้ไหลหรือจั่งใดล่ะ อ้วก ปวดท้องหยังซี้นะจ๊ะ มันสามารถซ่อยได้วัคซีนนั่น เหลือตนลูกอยู่ ก็เลยถามหมออยู่ว่าเขาสิมีผลข้างเคียงอีหยังบ่ ถ้าเขาฉีดสองวัคซีนนี่ หมอก็ว่าบางคนก็สิเป็นไข้ บางคนก็สิบ่เป็นเนาะจ้ะ ถ้าบางคนก็ยังงงว่าได้ว่าฉีดวัคซีนงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนั่นที่ว่าสิฉีดน่ะบ่ได้ฉีดเนาะจ้ะ เพราะว่าเอมินน่ะฮ้องไห้ ก็เลยได้มาฉีดมื้อนี้เนาะจ้ะ แล้วก็เลยได้เอาน้องหมามานำพร้อม เพราะว่าแฟนก็สิออกไปเฮ็ดงานเลยเนาะจ้ะ แวะไปส่งเพิ่นเด้เพิ่น มาแล้ว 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 เพิ่นเนาะ หน้าขึ้นผื่นเนาะจ้ะ ถามหมอแล้วหมอก็ว่าปกติ เพิ่นจั่งใดล่ะ อากาศ บางเทื่ออากาศมันเปลี่ยนแปลงนำเพิ่นว่า ก็หมอให้ทาครีมซุมื้อ ก็สิทาให้เพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นน่ะเพิ่นฮ้องไห้ ฮ้องจนว่าพี่น้องเอ้ย ฮ้องแบบสุดๆ แหม แต่ว่าฉีดเข็มที่สองนั่น ฮ้องแป๊บเดียวแล้วก็เซา เอาของเล่นล่อเพิ่น <laughs> หมอยังว่าเลยเก่งมาก เพิ่นน่ะ แม่ย่าเพิ่นซื้อตุ๊กตาหมาให้เพิ่น นี่จ้ะ อากาศดีดี ประมาณ 10 องศาเนาะจ้ะ 10 องศา ว่าสิเฮ็ดคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งก็บ่ได้เฮ็ดพอเทื่อเนาะจ้ะ บ่มีเวลาว่างเลย ว่ามื้อนี้ว่าสิเฮ็ดก็ แฟนก็ไปเฮ็ดงานอีก เพราะมีคนซอยเบิ่งลูกเนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าจะเฮ็ดวิดีโออย่างน้อยก็แฟนเอาลูกให้ อันนี้เพิ่นว่าเลิกงานพุ้นแหละ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มของฟินแลนด์เนาะจ้ะ ก็สิโดนอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิได้อยู่กับลูกอีก ภาวนาลูกได้วัคซีนอันนี้แล้วอย่าเป็นไข้เนาะจ้ะ บ่อยากให้เป็นไข้เลย หมอเพิ่นก็การันตีบ่ได้ว่า เขาเอิ้นว่าหยังนะ เด็กน้อยคนใดสิเป็นไข้บ่เป็นไข้เนาะจ้ะ เจี๊ยบก็พยายามถามว่า เขาสิเป็นไข้ซุคนบ่ อิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ เพิ่นว่าบ่ บ่ บ่ อันนี้มันแล้ว เพิ่นว่ามันแล้วแต่ร่างกายของเด็กน้อยเนาะจ้ะ ว่าบางคนเด็กน้อยก็บ่เป็นไข้ บางคนเด็กน้อยก็เป็นไข้เนาะจ้ะ พุ้นน่ะ ไม้ เอ้ย ก็เลยได้เพิ่นพาเพิ่นมานำเลย แฟนสิได้บ่ต้องแบบว่า ไปมาหลายเทื่อเนาะจ้ะ ขึ้นลงบันได มันบ่มีลิฟต์ เอเมนสิไปหาหมออีกเทื่อนึงก็พุ้นแหละ เดือนกรกฎาเนาะจ้ะ หมอบอก กรกฎานั่นเพิ่นสิได้ 5 เดือนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ต้องเอาวัคซีนอีกคือเก่า แต่บ่ฮู้ว่าต่อไปวัคซีนคือวัคซีนอีหยังเนาะจ้ะ เฮาถ้าเบิ่งกัน อุ้ย ดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้กำลังออก เห็นบ่ งามงาม เจี๊ยบบ่ได้ไปในเมืองเลย ไปเบิ่งดอกซากุระ เพราะว่าดอกซากุระกำลังบานงามงาม เดี๋ยวมื้อหลังไว้พู้นแหละ ถ้าบ่วันศุกร์ก็วันเสาร์เนาะพี่น้อง จั่งสิไปถ่ายเบิ่ง สิไปกินหมูกระทะเนื้อย่างกับแฟนเนาะจ้ะ เบิ่งดอกไม้ งามงาม สวยมาก อากาศดีมากพี่น้อง ดีจนเกือบร้อน <laughs> พุ้นนะ บ่มีเมฆเลยอะ บ่มี แบบ สวยมาก พุ้น แม็กเพิ่นก็อยู่กับพ่อเพิ่น ยืนข้างๆ แฟนเพิ่นก็เครียดเรื่องงานเพิ่น ว่าเพิ่นประชุม เพิ่นว่ามื้อนี้เครียดแฮง เจ๊ก็ว่าปกติแหละ เรื่องงานเนาะ มันก็ต้องเครียดบ้างแหละ กว่าเราสิได้เงินเขา แม็กซ์ Come แม็กซี่ เต้นๆ นะ พุ้นน่ะ Him cry. โอ้ย ฮอต <laughs> บาย You need to run with him.
ไปเล่นกับพ่อเพิ่น เอมิน มาให้แม่ดู โย ของเพิ่น ใส่หมวกนี่เราตลกอีหลี อาจารย์ อาจารย์ อ่าฮะ อ่าฮะ คุณน่ะ ไล่โยกกันแล้วบัดนี้ แม่น่ะ คุณน่ะ ไอ้ยะ เฮ้ย yes อ่าฮะ อ่าฮะ อันนี้เขาบ่ได้กัดกันนะจ๊ะ เขาหยอกกัน Run somewhere. แม่น่ะไม่ ไป ไปเล่นทางโน้น Why him sit? Hello. Call him. อาจารย์เอ อาจารย์เอ ไอ้เจ้าเจ้า แม่น่ะแม็กซี่ วิ่งเร็ว What him eat? อ๋อ แม็กซ์เลย Like to joke him. โตสีดำมันมักแย่ง เวลาโตสีขาวมันได้หยังเนาะจ้ะ Run, need to run, run, run. You see Max? แม็กแล่นไปหลบใต้พุ้นนะ โต๊ะเนาะจ้ะ Now Mike go. โอ้ย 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 พวกโตสีขาวมันย่านโตสีดำเนาะจ้ะ ทั้งๆ ที่โตสีดำอะโตน้อยกว่า <laughs> พุ้นนะ Oh my God โอ้โห วิ่งเร็วมาก พุ้นนะ มิสแม็กซี่ มิสแม็กซี่ พุ้นนะ เห็นลูกบอลเลย มิสแม็กซี่ แม่นทำไม งง <laughs> นี่ นี่ Where you get ball? Where you get ball? อ่าฮะ You need to throw, you see, you see. เอา เอา <laughs> No, you need to throw for him.
เงี้ยว อู้ ไป Come มาแล้วเร็ว พุ่นน่ะ ตัวสีดำพยายามแย่งเนาะ เอา Where ball? เขาก็จะเอาหมามาเล่นคือกันนะพี่น้อง พู้น พุ่นน่ะ เพิ่นเห็นหมาไปแล้ว แม็กซ์
Hey, fine.
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยจ้า ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้านะจ้า